ยังไงกันดีนะฮะเฮลิคอปเตอร์เหรอ
โอ้ไม่นะ เออ อันนั้นอะไรน่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อน เป็นไรนะไปก่อนไม่งั้นฉัน
เราหนีแล้วไม่ฉันไม่รอดแน่
ไป รีบอพยพหนีอะไรกันน่ะ
ฮะ
ฉันไม่เห็นว่าจะ
อะไรเดี๋ยวแล้วนะแกเออเออ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย ทำไมตายล่ะแอบก่อนฮะ ซอมบี้นั่นเหรอ ซอมบี้ เออ นายเป็นอะไร ฮะ ไม่ ไม่อย่า เกือบไปแล้ว รีบไป
หนีไม่พ้นหรอก
โอ้ย เกือบไปแล้ว เอออะไรกันเนี่ยเออยานนี่นะขึ้นมารีบขึ้นมาโอเค
วุ่นวายกันไปหมดเลยอะ
เออ ขอบคุณ เดี๋ยวนะ มันสายอาทิตย์เหรอ โอ้ไม่นะ เออซอมบี้ไวรัสเยอะมาก เออพวกเราต้องมาขึ้น เอ็กซ์ แปด สินะ ฮะ โอ้ไม่นะ ถอยลบ เออ โอ้ไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อน โอ้โอ้ไม่ ไม่นะเพื่อน อย่าเออเออใครก็ได้ ใครก็ได้ ให้ฉันช่วยเอง
เออฮะ
Dark Speaker นายมาทำอะไรที่นี่บายนะไม่
นายออกไปเถอะ
Dark Speaker ฉันก็ต้องหนีเหมือนกันขอโทษนะเออ เออเออเออไม่อย่า โอเคดีที่ตามมาไม่ได้ไม่นะ จนมุมแล้วสินะเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงฉันก็ตายอยู่ดีนี่ เดี๋ยว ฮะบาเรีย ฮะ ฮะนั่นใครน่ะ เออพวกเราเหลือกันสามคนใช่ไหม
ยังไงดีให้เราเหลือกันแค่นี้เนี่ย
เอา ดีนะยังไม่เห็นเรา เออเราจะไปทางนู้นกันดีกว่านะ เออโอเคย่องย่องไป ย่องไป โอ้ไม่เออ โอ้ไม่นะมันเห็นกันแล้ว
ยิงแล้วล่ะยิง ยิงมาให้ฉันกัดฟันดี
เออ ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ ช่วยฉัน
ฮ่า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 
ด้วย ช่วยฉันเกิดมาแล้ว
ฮ่า
ช่วยฉันด้วยเฮ้
ฮ่า ฮ่า ช่วยแล้ว
เฮ้ เฮ้ยอย่ายิงนะเจ้านี่น่าจะเป็นมิตรกับเรา
เออโอเคเรารีบหนีกันก่อนเถอะ
ฮะ รีบเข้าไปก่อน
เออ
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 โอ้ไม่นะตื่นกันแล้ว แล้วก็เห็นเราด้วย ต้องปิดกันแล้วเออ
เราจะทำยังไงกันต่อ
ใครจะไปรู้อะสถานการณ์เนี้ย งั้น เดี๋ยว เมื่อกี้น่ะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนั่นมัน นั่นมัน
รีบปิดทางก่อน เฮ้อ แก ว่าเรารีบไปกันก่อนเถอะ
ไปกันเถอะ ไป
โอเค
โอเค
ข้างล่างมีอะไรเนี่ย ก็ ฮะ
ดีฉันดาสปีเกอร์แมน
ดาสปีกเกอร์ดิ ฮะ ไม่ ไม่ใช่ดาสปีเกอร์ ดาสปีเกอร์เป็นซอมบี้ไปแล้ว เออไม่ อย่าทำเพื่อนฉันนะอย่าทำเพื่อนฉัน เออเออ เกือบโดนไปแล้ว
ไปทางนู้นก่อนเถอะ
รีบไปกันดีกว่าเออฮะ โอเค เออไปทางไหนไปทางนี้ โอเค เออ เออเออ ต้องรีบไปต่อ จะไปต่อ
เลยนะ
เออซอมบี้อยู่ข้างหน้า
มีทางออกให้สิทั้งด้านหลังเลย
ไม่นะดักหน้าดักหลังเลย เออเออ เออ เครื่องบินงั้นเหรอ โอเคแต่ยังมีทางรอดตายยังนะไปทางนี้กันเถอะ
โอเค ฉันนำหน้าเองฉันเปิดได้
โอเค ฮะนี่ห้องแลบเหรอ โอเคนะ โอ้มีอะไรมากมายเลย แต่จะว่าไป นี่ เอส แปด นี่ เฮ้อได้มาแล้วโอ้ ว้าว ฮะ นี่ไฟล์ไดวิดีโออะไรอะ ฮะ
ย่ามาทดลองดีกว่า ไวรัส สิบเก้า
เออ
นี่
เออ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 
ฮะ error งั้นเหรอทำไม error ล่ะ
เออ
ฮะ
ไม่นะ
ไวรัสมาจากตรงนี้นี่เอง
นี่ไง โอเคอันนี้นี่แหละเฮ้
พ้นจากฉันไม่ได้
แก เออเจ้าดอสปีเกอร์ เออฉัน เอส แปด แล้วฉันไม่กลัวแกหรอกฮะ เออ แกคิดว่าจะสู้ฉันได้
มาเถอะเดี๋ยวฉันเคลียร์ทางตรงนี้ให้เอง
โอเค ขอบคุณนะ เออเอาเครื่องบินมารับแล้วสินะ
เออแก
ต้องไปก่อนแล้ว
นี่
เออ
เอาศพเพื่อนแกไปกิน
มานี่ดีดีเทนเนอร์
แล้วคิด
ฮะ
นะ
แก
หมออีกาเหรอ
พวกแกจะรอดไปได้คาเมล่าแมนเออแต่ไม่มีเวลาแล้วฉันต้องไปก่อน เออเครื่องบินมาจอดแล้ว โอเค ได้ เอส สิบแปด มาแล้ว โอ้สวัสดีทุกคน ฉันก็มาแล้ว ก็ยังอยู่
ฮะ ไม่นะดีเทนเนอร์
เตือนคำเตือน ให้เอาปืน เอส แปด มาด่วน
เออเออ ไปชักเลยดีไหมเนี่ย อะ เดี๋ยวนะ เจ้าหมออีกา
ดูซิว่าแกจะรอดได้ถึงไหนกันเข้ามาสิ
ท้าทายกันนี่วะ
ย่าแกนี่มันโคตรกระจอกไปซะ
ไม่ อย่า ฉันจะเดี๋ยว ไม่เออ
โอเค ท่านหมออีกาทำยังไงต่อจากเจ้านี่
จะรู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่
เรา
ได้แล้ว
เพื่อกัน
รีบเอาปืน เอ็กซ์ แปด ไปสิ เอามานี่สิเอ็กซ์
โอเค
แปด อ่ะให้ก็ได้ต้องปรับปรุงนิดหน่อย
อ๋
อย่าปืน เอ็กซ์ แปด โอ้ น่าสนใจทั้งนั้นเลยเนี่ย กดเลย ว้าวโคตรเจ๋งฮะอะไรอะไรเนี่ย ฮะใครเจาะนะเออไม่นะไม่อย่า เออ
ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เออเฮ้ยนั่นดีเทนเนอร์ ฮะเออ เออกันมาหมดแล้ว
แกตายซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดกันเลย ฮะดีเทนเนอร์เดี๋ยวปืน เอส แปดอยู่นั่น ขอหน่อยแล้วกัน หายไปไหนแล้ว อยู่ไหนนะฮะอยู่ไหนแล้วดีเทนเนอร์นี่นะ โอ้ไม่เออ ไปไหนแล้ว เจ้าปืนบ้าต้องชาร์จนานชะมัด เออ เออหลบก่อน รอดอยู่ยังรอดอยู่
หลบได้นะ
เดี๋ยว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  อะไรนะ ฝีมือใคร
แกทำอะไรฮะ
จีแมนเหรอ ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เดี๋ยวนั่นใคร สายแอนทิสงั้นเหรอ
แกหน่อยเลยล่ะแก
เออ เจ้านี่ใช้การได้นะเนี่ย
หนีแล้วล่ะ
ไปดีกว่าไปไหนน่ะหมออีกา